โอเค
ว่าแล้วว่าแล้ว
อ่าสวัสดีครับผมนี่คือรายการ
โอ้ไวก้าชิบหายแล้วไงเราตัวเวทเลยอาร์ม
ไอ้เหี้ยแม่งลำ
ช็อตมอดได
แอนตี้โคตรแรงเลย
มดบินได้
แคทเกมเมงวันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า League of Legends Legends
เช็ดแม่ลำมดบินได้
วันนี้อยู่กับห้าคนนะครับ อยู่อยู่กับพลอย
แล้วมุดบินได้
นี่คอยเล่นแอช อาร์มเล่นเวก้าไอตีอมหิตเล่นแอนนี่ไอไอไอ
เดี๋ยว กูว่ากูจะเล่น
ไอ้เหี้ยมา
ชาติเล่น
เวก้ารอบแล้วนะ
เฮ็ด
ทำไมต้องเติมคำว่าอำมหิตหลักกูวะ
ฉันเล่นรีบอง มึงอมหิตไอ้เหี้ยมึงตอนนั้นมึงเล่นกับกูอะไอสัตว์อย่ามา
แม่งโคตรเหี้ยไอตีแม่งโคตรเหี้ยจะไรยี่หาย
อ๋อเหรอ กูเสกหนีเข้าป้อมเกิดมึงก็ตายแล้ว
นะฮะ เน็ตช้าไอ้เหี้ย
เคียวมึงอะทำคิปเบอร์กูตายไปหลายรอบแล้วนะเว้ย
เน็ตกากครับเนี่ยเน็ตกาก
เฮ้ยเต๋ กูเชื่อว่าตานี้แพ้ว่ะเพราะไอ้พลอยมันจะเอามึงก่อนไม่ก็เอากูก่อนสองอย่าง
เดี๋ยวกูกดสัญญาแม่งเลยดิ้งดิ้งดิ้ง
เออว่ะรีแบงค์เล่นไงวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะมึงไม่เอาตัวละครผู้หญิงมาให้หมดเลยวะเออกูอะน่าจะเอาตัวละครผู้หญิงอะ
เออก็เหลือมึงนั่นแหละมึงไปบอกใครอ่ะ
ไม่งจะ
อ้าวทำไมเน็ตกูบอทเนี่ยเอ้ยพวกมึงอะเน็ตบอทกลัวเน็ตคน
เออเน็ตเหี้ย
พูดอะไรวะตี
ไอตีมันเน็ตเหี้ย
เอา
ตีมันชั่ว
ตีแม่งน่า
ชั่วแม่มึงเสก
ไอตีมันชั่ว
เออว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูเปิด
ชั่วชิบหายอ่ะ
Google แป๊บ
โอเคเดี๋ยวน้ำมา
อ่ะเปิด Google เลย
ยุ่งเชี่ยอะไรกับกูเกินอ่ะ
แม่งเอ้ยลืมจัดนาตาลี่อ่ะเนี่ยแม่งมีเวทสิบเก้า แค่สิบเก้า
อืม
ออกเลยดีว่ะ
เดี๋ยวกูปั๊มสตันอยู่ที่ฐานแป๊บ
หา
เอาไว้ลิง
ท่าน
วอลเลน
อบิส
เปิด Google ทำหมอยอะไรแล้ว
เบส เรียบร้อยโอเค
แป๊บดิกูเล่นไม่เป็น
อืม
ไปกูเกิล
อย่าบอกใครเขานะกูเล่นไม่เป็น
ท่านมึงกลับไปเล่นกับบอลเลยไป
เดี๋ยว
อย่าบอกใครเขานะกูเล่นรีแบงค์ครั้งแรกในการสู้กับเพื่อน
เลบอง
ไอเคลียร์มึงอย่าบินดิไอเหี้ยขี้โกง
มันเรียกรีแบงค์ก็ได้
ชีวินบองเนี่ยอย่าอย่าโชว์แอนติได้เลย
มึงมึงบินเหรอ อย่าเพิ่งมึงบินเหรอกูบินได้นะ
ตีรอกูแป๊บนึงนะหนึ่งสามไปก่อน
เห็นไหมกูใช้มือบิน
อย่าโชว์
เฮ้ย
เป็นไง
อย่าโชว์มันแอนติได้เลย
กูนั่ง กูนั่งปั๊มสตันอยู่เนี่ย
มาดูท่าเต้นดูท่าเต้นนะฮะแอฟริกาชะชะ
มึงดูท่าเต้นกูมึงดูท่าเต้นกูอ่ากูมีเพื่อนเต้นเว้ย
รักแต่รักคืออะไรตับใจใส่
แต่ไส้มา
เฮ้ยพลอยมาเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้
เต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเออ
เออตรงนี้ตรงนี้
เออเต้นดิ
กลับเป็น เต้นดิไอ้อาร์มมายืนกลางเท่เต้นดิพลอยคนละสาม
เอ เอเอเอไอเชี่ยเต้นดิเออดูดูท่าเต้นมัน
หัวเราะพ่องดิเฮีย
โยกย้ายสายสะโพก
ไอเชี่ยไปเอามินเนี่ยนก่อนเถอะไอ้แบบ
พวกมึงนี่ไม่ปกติ เอาแล้วมั้ง
คิดคิดว่าปกติอะ ไอเฮียกดผิด เมื่อกี้จะกด E ไม่ใช่กด R
แน่แน่ฉัน
เอ้ไอ้เฮ้ไอ้ฮีไอ้ฮีอ้า
ไอเฮียอาร์มรัดอีกแล้ว
กูเห็นนะ กูเห็น
นี่กูเล่นไม่เป็นนะพลอย
เอ้ยแป๊บนึงให้อาหารโปโลตัวนี้ให้อาหารโปโลตัวนี้เอ้ยกูให้แล้ว
เฮ้ยกูให้ด้วย
ไอตีอะไม่เฮ็ดไม่ต้องมาตอบกู
<laughs>
มันก็อำมหิตจริงๆอะแม่งเอา
เชียวอีกรอบตายแน่ไอ้สัตว์
แม่งเอาไฟเผาคนอะเออแม่งเหี้ยชิบหาย
มาทำไมมาทำไม
ถ้ามึงทำมันเนี่ยมึงกดอีกครั้งดิมันแวบกลับได้
เอาหวัดดีมึง อือ
ฉันจะรอดหรือไม่
โอ้เว็บกลับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ผมแม่งไปเยอะตรงที่แวบแล้วอะ
ไอ้ตีมึงไม่ต้องมาอยู่ในนั้นเลยสัตว์มึงมานี่
อะไรวะ
อย่ามาเก่งมึงอย่าเก่งเต็นพุ่มไอ้เหี้ยเรารับในโรงยาพ่อมึงอะ
เชียร์แหละ
เออตีไม่ชอบเรารับในดงเนี้ย
เวทเท่าไหร่วะเจ็ดเก้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าอย่ากูตายกูตายเออรอดรอด
อืม
โอ้โห
กูฮิวให้เลยนั่นน่ะกูเสียฮิวให้มึงฟรีๆเดือนหนึ่งเห็นไหมไอสัตว์มันก็ใส่
แต่แกกิ้วหลายๆพ่อตายอย่ามืด
skill กูอยู่ได้
กูโดนตันซะงั้น
เฮ้ยหมัดไส้เชี่ยเนี่ย
โอ้โหแฟดเลยเหรอ
ไปไหน
เฮ้ยเชี่ยกดผิด
แฟนแฟนมาทำอะไร
กดผิดจะกดจะกด
แฟนมันทำอะไร
แผ่นมันก็ไม่ใช้แต่มันก็ไม่ใช้ไม่มีประโยชน์เลยนะ
จี มัน มันไส้เชี่ยเนี่ย เอาได้ปะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ข่วยเอ้ยหลายรอบแล้วกดผิดหลายรอบแล้วนะ
เฮียแม่งงง
เอากัน
ชั่นชั่นมึงมึงมึง
กูชักรำคาญแล้วนะอืมอืม
ตาย
อือ
แป๊บ
จะไม่ตาย
โอ้โหแบบนี้เลยทีเดียวเชียว
นึงนะติดอมหี โอ้บอสบอส
โอ้
เป็นมึงกูเป็นมึงกูรู้
เอาไงวะ
ป้อมยิงมัน
มึงทำ
ไม่โดนวะ
ไม่โดน
ไม่ป้อมไม่ยิงวะ ป้อมมีสันดาน
เพราะมึง เพราะมันรักกู ป้อมรักทุกคน
เออใช่กูเล่นทางเดียวกูต้องเล่นทวิตเฟสดิกูเลยได้ใกล้ตายแวบเข้าไปในฐานมัน
โคตรเกลียดอะไอ้เหี้ย
ก็แย่นะคนชั่วคิดได้แต่เรื่อง
มึงบ้าป่ะ
อืม
ชั่วๆเนี่ยแหละ
ถ้ามึงทำที่อะไรมึงปล่อยอะไรมา
เตี้ยมาฮิต
เออแล้วมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะอามแล้วมึงทำเหี้ยอะไร
โอ้ thank you ได้เลือดกู
มึงทำเหี้ยอะไร
อ้าวเดินไปติดสตาร์ทมันแรง
เฟิร์สลาด
ตียัดแจกเลย
ตีแจกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใจเองไง
ตี
ตีแม่งแจกโอ้
โอ้ย
ว่ากูเยอะสัตว์เอาคืนแม่ง
บ้า
พลอยกูเห็นนะพลอย
ทำไม่ติ
เฮ้ยพลอยระวัง
อ๋อ
โอ้มึงทำอะไรเพื่อนกู
ได้ผมมึงจะเล่นแบบกวนตีนกันใช่ไหม
ผมแม่งลาชีพไม่ได้อีกอะเฟล
มาเลยเอากูในป้อมเลยอามเอากูในป้อมเลย
อือ ผมไม่เอามึงในป้อม
ใครจะโง่
แยกล่างอีกแล้วมึง
เรียกล่างเรียกล่างไว้ดูมานามดูมานามันก่อน
ไอตัวด้านหลังอะ
เนี่ยเนี่ยตัวที่มีฮิว
นี่ล่างนี้ล่างจริง
อาร์มเห็นมานาเนี่ยอาร์มน่าเอาอะ
มานา
กูรู้ไอ้ร่างเนี้ยร่างจริง
เชี่ย
ล่างหลังล่างจริง
อ่ะเหรอ
บอกทำไมอ่ะ
หน้าแหก
โอ้ตายแล้ว
ด้านหลังร่างจริงเสมอใช่ปะ
แฮ่
หมันไส้เฮียตีมากเลย
เกี่ยว
ก็แห่กูอยู่ได้ไอสัตว์
แม่งตอดชิบหายเฮียเนี่ยไอ้อาร์มไอ้พลอยเอาเลือดเถอะ
เออ
สักชื่ออาร์ม
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะอาร์มทำไรอ่ะ
ฉับไป
เอาเอาโดนตัน
โอ้ย เรือนติดตันมันซ้ำอีกแล้ววะ ตันตะมึงอ่ะ
อุ้ย
ปาอีก
กูโดนตันจนได้
แล้วกูก็หิวให้
ทั้งแมตช์นี่มึงตันได้กันเนาะกูเนี่ยขังอย่างเดียวเลย
ตันกันได้หมดยกเว้นมึง
ไอ้เชี่ยมจะเอากูก็บอกมึงก็ต้องมาตอดกู
มึงล็อกได้
เอ้ยกูเชื่อว่ามันอยู่ตรงนี้
กูหิวได้วะเป็นไร
ปักดุ่ม ลดไปตั้งหนึ่งร้อยเนี่ย
โอ้โหภูมิใจจริง
ไม่ถึงร้อยสิครับ
กูไม่ได้อัพ skill
นี่ทำไม
ตามไป
สองมา
เวลหก
สี่สิบ
กูอัพแต่ skill หนึ่งไอ้เชี่ยนี่มึง
แล้วอ่ะ โอ้ยนี่แม่งอันตี
ไอ้เชี่ยมึงจะตอดคนแล้วนะ
ท่านมึงทำ
หมดเลยวะ
มึงมาก็มาดิ
อะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยแวบแวบ
กวนตีเล่นทำไมมีอะไร
สนุกเว้ยสนุกเว้ย
แวบอยู่ได้
ทำอะไร
สนุก
ไอ้สัตว์รำคาญ
สนุกนะวิ่งไปวิ่งมา
เว้ยโอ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 ้ย
แต่มันปล่อยหมีระวังนะเฮ้ย
ไอ้สัตว์มึงอย่ามึง ulti เล่นเหรอเดี๋ยวกู ulti เล่นมั้งไหมถ้ากู ulti เล่นได้อ่ะ
เออมึงอันติเล่นบ้างดิ
อุ้ยไอ้เชี่ยหมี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 กู
หมีหน้าเฮีย
เดิน
หมีนะ
ไม่เป็นไร
มาเอาเรื่อง
มันกลัวหมีเหรอ
เลือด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 เออ ไม่รอด
โชคดีนะอาม
ตามมัน
แป๊บนึงนะถอดสายเน็ตเสียบใหม่แป๊บอ๋อไม่ต้องละเน็ตลดละ
เร็วหมี โอ้ย ทิบเบอร์
ดูเรื่อง
ชิปเปอร์น่าเฮีย เหมือนคนใช้อ้าวไม่ใช่
กูออกมานาโมเนียได้แล้วเนี่ย
ขอเฮียเฮียเฮียอันติปั๊บ
ไอ้เหี้ยอันติอันติมึง
โอ้โห
โอ้สอยจริง
นี่สุดยอดมาก
ไอพวกสเลด
กลัวโดนเนี่ย
สเลด
พอยา
พลอย
ระวังอันตราย
สเลดพังพร
พลอยคึกไอ้เฮีย
ระวังไอ้เหี้ยมันวาร์ปได้
สมุนไพรนะเว้ยสเลดพังพรเนี่ย
ไม่ดีนะไม่ดี
วันนี้พลอยคึกไอ้เฮีย
พอย
พลอย
เมนมา
แอตตี้มึงเก็บไว้ยิงไอ้
ระวัง
พลอยเมนมาคึก
ชั่นดิวะ
ไอ้คิวมึงไม่เพิ่มเลือดวะเพิ่ม
ยิงกูทำไม
เพิ่มเลือดอยู่หนึ่ง
เลือดหน่อยดิ
โอ้ยวันหลังกูจะเอาทิปเบอร์มาบังธนูมึง
แล้วทำไมมึงไม่ใช้ขวดเลือดล่ะ
เออแบบกูลืม
ฮัลโหลโก
มึงไม่ต้องเห็นลงเห็นโหลอะไรไอ้เหี้ย
โดน
ตายไหมไอ้เฮียรอด จังหวะโคตรดีอ่ะ
เสียดายนะอามพอดีกูไม่ตายอ่ะ อุ้ย
ไอ้อึดเอ้ยไอ้อึด
นี่มึงทำบุญวัดไหนเนี่ยชั่น
เนี่ยอาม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 
หลวงพ่อ อ๋อกูทำบุญ
อามอาม
อามึงได้ข่าวตันคน
วัดหลวงพ่อหังโต
อามพอมันเลือดลดนะอามอามพอมันใกล้ตายมึงทำงี้
อื่นบ่อย
ตรงนี้มึงว่ามึงไปอุกกาบาตตรงนี้
แด่แด่กูเห็นนะกู
ท่านมึงทำอะไร
เชื่อกู
เห็น
จะเออจะเออ
มึงจะอ๋อ
อามทำไรอ่ะ
ไอ้สัตว์ถอดเก่งที่หมายเหี้ยพวกนี้
ก็ตีนี้อ่ะ ส้นตีนนี้อ่ะ ใครนะหิวให้
พูดถึงใครเนี่ย
อาจารย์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 เข้ามา
ผิดเพลงไอ้เหี้ย
พ่อมึงอะ
มันมันกระเทอะกระเชอะ กระเชอะพ่อ
กูเล่นมาก
เหี้ยไม่เข้าอ่ะ
โอ้ยไอ้อาม
อู้อู้อู้
เฮ้ยตีเดี๋ยวเอ๊ะ
เยอะเอาไงยมคุยอะไรยมคุยอะไรเยอะ
ไอ้เคียวมึงอยู่ไหนกู
ดีดี รอดด้วย
ตีเฮ้ย
อยู่เลยนักหนาวะ
ภูมิใจไหมสู้กับแอนนี่สู้กับแอนนี่กับรีแบงค์ครั้งแรกเนี่ยพวกมึงภูมิใจไหม
เออ
เคียวหิวไว้เคียวหิว
ขอบคุณที่ให้เลือด
แล้วก็สามสองอีกต่างหากพวกมึงนี่ภูมิใจไหม
นี่กูยังไม่ตายเลยเนี่ยภูมิใจจริง
กูยังไม่ตายถึงกูจะแจกแค่ไหนแต่กูไม่เคยตายง่ายไอ้เหี้ยกูรอเล่น
สวัสดีรีแบงค์อือลงดำเลยเพื่อนกู
กูรอเล่น พวกมึงทำกูโยนนะเดี๋ยวกูปล่อยคิปเปอร์ไปเล่นด้วยแล้วกัน คิปเปอร์กูเหงานะหาเพื่อนเล่นอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรกู
ชอบหัวทิปเปอร์
เหงา
ไม่ต้องการ
มันจะ
ห้องไอ้เหี้ย
ทิมเบอร์เพื่อนมึง
ใจกู
อ้าวเหี้ย skill ใส่คลิปไปแบบ
หมั่นไส้เชียชัน
ท่านอยากได้ธนูงามๆเหมือนกูไปเล่นไหม
มาดิมาดิ อ้า
เอาไอ้ตีซะ
ว
เอา
อืม
อย่าไอ้เหี้ยหมี
เดี๋ยวห่วย
ตี กูต้องรอด
เฮ้ยพวกมึงฮิว
หนีหนีหมี
กูต้องรอดรอดแล้วโอเค
เลยนักหนาวะ
หนีหมีไป
เลือดเหลือห้าสิบ
เฮ้ยระวังพลอยพลอยระวัง
ไอ้มี่
หมีแม่งเหี้ย
เอ้ยอย่ายิงทิปเบอร์กูพลอยตายซะมึง
เฮ้ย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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกำลังจะใส่ skill
ไม่นะเพื่อนกูไอ้ต
บอกว่าอย่ายิงทิปเบอร์กูเฮ้ย
ี
ทิบเบอร์
ไออาร์มอย่าตันทิปเบอร์กูดิ
โอ้
เอาไว้ทิบเบอร์
skill แรงไหมล่ะอาม
เอ้ยพวกมึงทำอะไรทิปเบอร์กูว่าพวกมึงรังแกหมีกูอะ
แกหมีคุณนึกไปไกลเลย
หมี
โอ้ยเลือด
เฮ้ยน้ำมัน
เจ็บ
เฮ้ย
น้ำมันเลือด
ไปเก็บไปเก็บ
โอเค
น้ำมันเลือด
มึงไปเก็บเอาแล้วกัน
ฉันอยู่ไหน
มันหิวเลือด
ทิปเบอร์ก
ฮะ
กูจะปล่อยูธนูงามๆมาให้มึง
กูอยู่ตรงกลาง map เลย
กู
ไม่
พลอย
อยู่ข้างหลัง
ตายวะ
ได้ได้กูจะปล่อย
ทิปเบอร์ทิปเบอร์
ทิบเบอร์ไม่
ก็ได้
รับธนูให้
ตายวะ
กูอยู่หลังป้อมพลอยพลอยกูอยู่หลังป้อมยิงมาพลอย
กูด้วยนะทิปเบอร์ อ้าวเฮ้ย
พลอยกูอยู่หลังป้อมพลอยยิงมาดิยิงมา
โอ้โห
เอ้ย
ยิงมาพลอยยิงมานั่นแหละ แต่กูหลบได้พลอย
เออ
โอ้กูนี่หลบแบบไต้หวันสบาย
ไม่ต้องดิจิตอง
โอ้โหตี
โอ้ย
ดิจิตอลแล้วไอ้เหี้ยอือ
อุกกาบาตไปไม่โดนนี่อะ ไอ้ฉันต้องตีน่ะ
หนีแป๊บ
แม่มึง
มานาหมดกูไม่กูขำมาเหี้ยมานาหมดอะ
ปล่อยกู ไอ้เหี้ยทิปแม่งจะ
เฮ้ยอร่อยยี่สิบแปดวิมึงยี่สิบแปดวิเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูให้มึงลุยเลย
ใหญ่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 ไอ้ตี
เอ๊ะ เดี๋ยวกูให้มึงลุยเลยยี่สิบแปดวิ
ไอ้ตุ้มว่าแต่กูต่อดีนี่เฮียตุ้มมึงดูมึงต่อกูดิ
ยี่สิบวิโอเค
เอออุ้ยเอาเฮ้ยมึงหายไปไหนอะอ๋ออยู่นี่เหรอ
อย่าอ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่มันตัวปลอม
เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้มันฮิวมันได้ฮิวมันดีจริง
มึงอะฮิวเยอะแยะ
อ้าว
พลอยมึงตายยัง
มึงอย่าหนีสัตว์มึงมานี่
ตายยัง
ไอ้เคียวมึงอย่ามึงอย่าเก่งกับคนเลือดเหลือแค่จึงเดียว
อย่างกับมึงเก่งตายไอ้เหี้ย
สุดยอด ก็เก่งไง
กูไม่เหี้ยเอ้ย
แม่งเก่งกับคนเลือดน้อยไอ้
มันบินมาแล้ว
อันติ
เหี้ย
เอาไม่ทัน
อ่ะ
อันติไม่ทัน
ไอ้เหี้ยแม่งได้เอ็ดแล้ว
นี่เลือดเหลือแค่จึงเดียว
ไม่ใช่
เช็ดแค่สามสองได้เอ็ด
นะเคียวมึงอายไหมเนี่ย
อันติไม่ทันเว้ยกูจะมาออกของไม่ใช่อะไร
ด้วยเช็ดเป็ด
เออเอาเหรอ
โอ้อ่อนให้หรอก
พอแก้ตัวมึงนี่โคตรดีเลยนะเอาจริง
เออจะมาออกของเกรงใจเดี๋ยวพวกมึงนี่ไม่สู้
เฮ้ยเลือดฝั่งกูมึง
เฮ้ยเตะเตะตรงนี้ดิโอ
ไม่ไหว
ๆไม่ถ่ายแล้ว
้
เออเขาเรียกว่าให้โอกาสผู้เล่นแหม
มึงมึงมึง
ให้โอกาสสัตว์โลกหน่อยเออ
เอา
เฮ้ยเมื่อกี้กูทำอะไรวะ
โคตรโหดเลย
รีแบงค์นี่ต้องออกเวทแรงๆปะ
แรง
อืมต้องเอาแบบแรงโคตรแรงแรงของโคตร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 พ่อโคตรแม่แรง
แรง
โคตรพ่อมึงอะ
โคตรโคตร
มันจะโคตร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 ทำไมวะ มันเข้าใจว่ามันจะโคตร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 ทำไมวะ
จะคุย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 ทำไมวะ
แล้วสาระที่มึงพูดโคตรโคตรโคตรเงี้ยมันไม่เข้าใจโคตรโคตรเถอะ
อุ้ยตุ้มอุ้ยอุ้ยไอ้ตุ้มไอ้อาร์มไอ้ตุ้มไอ้บ้าไอ้บ้า
มันจะตายแล้ว
เอา
ใจเย็นใจ
แสกหน้าเลย
เอ็ดยังวะ
ฉากแห่งความฮา ตีเดี๋ยวกูใส่เพลงทอนนี้กระแสให้ทอนนี้แก
กูเปิดอันติเดินมาเลยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
รู้ป่ะเนี่ย
ตี
ฮัลโหลเวนนี่นะโอ้
นี่กูพยายามหลบมาตั้งนาน
ตี เดี๋ยวกูจะใส่ทอนนี้กระแสของมึงทอนนี้แก
มึงยิงกู
เฮ้ย
ฮัลโหล
ก่อนเลยปลาดิ
อ้า อามทำไรอะ
ไม่มีใครได้ยินเลยเหรอ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อามเล่นอะไรอะอามเล่นมั่วมันไม่ดีนะอาม
ตรงไทยดำ
ถ้ามึงแปะ
ถ่ายคลิปอยู่ดูเนี้ยนี่ไททันอยู่ไททันแทมอยู่ไททันอยู่
skill หนึ่งไว้ก่อนแล้วค่อยพุ่งดิจะแรงสัตว์
อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้อะไรวะ
ถ่ายคลิปอยู่ อ่ะมาเนี่ยมาเนี่ย
หวัดดีอาม
ไอเชียตอดเหรอ
บอกให้แปะก่อนแล้วค่อยพุ่งไม่ใช่พุ่งก่อนแล้วค่อยแปะ
อุ้ย
งั้นของเวทกูเริ่มเยอะละกูหิวหิวเยอะละ
ขอบคุณที่ให้เลือด มึงเก็บหนึ่งอันกูเอาถึงสอง
อ้าวเชี่ย
เออเอาเอามึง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 
อ้าว ซาซาซาไอสัตว์ซาซาอ้าวเชี่ย
ไอ้พี่เขียวตา
ไอพลอยกูสายยอมมาแลก
ไอ้
ฮัลโหล
ทิปเบอร์กู
เหี้ยบอยระวังทิบเบอร์ หมีมันแรงอืม
เบอร์เผา
หัวจอย
หมดชีวิตกูเอาคิว
บอยเอาเลือดไป
พวกมึงนี่ฮิวกันได้ฮิวกันดีนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้อาร์ม
โอ้มึงสวัสดี
จบ
อยากกูรู้มึงมี ulti หรือเปล่า
ไม่มีอันติเว้ยแม่งไม่มีอันติเว้ย
อีกที
เฮ้ยกูกด
อีกทีอีกที
กูกดอันติเน็ตคิวไปตีไอ้พลอยเลย
เลือดฝั่งกู
ตีแอนเมตสี่แล้วไปคิวเลยเชื่อกู
อุ้ยเอาซีเน็ตเอฟสี่บ้านพ่อมึงคิวได้เหรอ
เออ ไม่ต้องอันติเมตเอฟสี่แล้วกูยอม
ตายอาร์ม
ตาย
ตาย
อาร์ม
ขาป้อมเลยเอาสิอ้ามตายซะมึง
อาร์มจะรอดหรือไม่อาร์ม
yes
เออ โอเคกูออกของได้แล้ว
หิวไม่มีหิวเหรอ โอ้โหตายอย่างสวยงาม <laughs> อ้าวพลอยถึงก็แฟดแล้วก็ไม่แฟดเออดีแล้วก็ไม่หนีเออดี
บาย
ตายเอาไม่ตาย เอา
โอ้
เอา
โอ้
ยอมแรก
โอ้
ไม่อะไรนะแอนติยัดหน้าแม่ง
ท่าน มึงยังเอาตายคู่อีกเหรอ
แม่งอันติยัดเนอร์กูเลย พลอย
หน้า
ไอ้เหี้ยเค
มึงจะฮิวทำไมพลอยมึงขี้โกง
หน้ามึงได้นวดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมหน้ามึงโดนนวดแล้ว
ตีเวทเท่าไหร่ตีเวทเท่าไหร่
พลอยแม่งฮิวพลอยแม่งขี้โกงตุ้มแม่ง
ตอนนี้กูเวทร้อยร้อยเจ็ดสี่
โอเคเนี้ย
กูสองร้อยยี่สิบหก
แม่สองร้อยกูยังไม่พูดเลยเลยเต๋
ตีมันกระจอกนะเวทของมึงอะ พวกนี้มึงจะมาเล่นอะไรเด้อ
เวทมึงน้อยกว่ากูอีกมึงนี่เงียบไปเลย
เออเออ
อะไรกูตีเร็วกว่ามึงแล้วกัน
โอ้สัตว์
นั่นเหรอ
เก็บเลือดฝั่งมันด้วยนะ
กูเวทเยอะกว่ามึงแล้วกันมานาเยอะกว่ามึงแล้วกัน
เก็บเลือดตรงนี้ด้วย
ควยมึงมี
เลือดเยอะกว่า
กู
นี่นี่
มึง
เวลเยอะกว่า
วะ
มาดาม
มึงแล้วกัน
มึงเพิ่งไปออกของเมื่อกี้มาช้ากูไอ้
เยอะกว่าทุกอย่าง
วัดยามา
เหี้ยออก
อ่าไปตันในขอบเขตตัวเองปะมึงอ่ะ
โอ้ เฮ้ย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 โอ้โ
โอ้
โอ้
หไม่ตายว่ะโทษ
แรงแรง
โอ้
ที
คิปเบอร์
อุ้ย อุ้ย
หนีเร็วหนี
ไอ้เกียวมึงรีบวิ่งไปไหนฮะคราวนี้มึงหนีใช่นะ
กูไม่หนี
อืม
กูแค่ตั้งหลักเฉยๆไปตั้งหลัก
อ๋อเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ตั้งหลักบ้านพ่อตั้งตั้งไกลเฮีย
จะตายถ้ามีใครจะตี
อีกกลับมึงจะสร้างบ้านใหม่ตั้งหลักมึงเนี่ย
เอาเว้ยไอ้เชี่ยนี่มึงเออทำอะไรกูไปเยอะเฮ้ย
คีเบอร์ โดนทีนี่รู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอาไม่บอกกูจะ
เออ
แอนตี้ให้
เออ
ไออาร์มกูไม่บอกเอ้ยไอ้เอ้ยเออ
เออ
อย่างนี้ป่ะ
เออเออเอาสองตัว
เออ
เออเออไอ้เฮีย
เออ
เอส
แม่งเคียวเอาตัวปลอมไอ้เฮียพลอยเอาตัวจริง
อุ้ย
กูจะรู้แต่ตัวจริงช่วยพลอยช่วยพลอยแต่ได้รู้แต่จริง ไอ้เหี้ยคนหมูอะ
ทำงานเป็นทีม
เฮ้ยเคียวเมื่อกี้กูเห็นนะเคียว
เฮ้ยอย่า
อะไร
งานมันเป็นทีมเว้ย ช่วยช่วยกัน
ทีมจะได้ล่มจม
เราไปเก็บเลือดดิ
โอ้ทีมมึงมีสามคนกูมีสองคนเฮีย
อืออือ
สุดยอด
ทีมฮิวแห่งชาติ
อือ
แม่งโคตรลูก
เรียบร้อย
เว้ยพวกมึงนี่ฮิวเอาฮิวเอา
ผู้ชายเลยทีมแม่ง ทีมแม่งโคตรลูกผู้ชายเลย
อ้าว
ทีมตุ๊ด
เออตีมาตีมาถอยถอย
ไอ้สัตว์
เออทีมลูกต้นไอ้
แล้วมึงอ่ะ
โอ้โหมึงถอยนี่มึงยังกลับมายิงกูอีก
มึงอะไรกูอะโดนลุมมึงอะเงียบๆ
อัพ ทำไมอัพวิ่งเร็วจังวะ
อืม
ไปอาร์ม
สิเหรอฮะ
โดนกูคอมโบเดียวก็จบแล้ว
เหรอวะ
เอ้ยลืมแบบตัวฟังมันฝั่งเวท
เอาวะล่ะมึงเอาวะล่ะ
ฟังมันตัวเวทกูลืม กู
มึงก็เอากูให้ได้ก่อนดิโอ้
มึงก็มาใกล้ๆกูดิ
เออมึงก็เอากูให้ได้แล้วกันเธอ
เสือกใส่รูนนะผิด
เออ
ด้วยเออดี
เออนั่นแหละมึงมาใกล้ๆกูมา
เออ
ฉันมึงจะมาก็มามึงจะถอย
แต่มึงจะพาพวกมาได้ไหม
เอาไอ้เชี่ยกูตั้งหลักไม่เหมือนมึงหรอก
กูตั้งหลัก
ฟังแม่งโคตรไกล
อืม
เอาเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดใครก็ได้เอาเลือด
เลย
ไอ้เชี่ยตีมึงยา
เฮ้ยมึงทำอะไรบ้านกู
มึงยาไอ้เชี่ยเกือบอติแล้ว
อืออือ
โอ้โหพลอยอันติเต็มหน้ากูเลยอะ
ปอยมึงไม่เลิกจองรักจองผ่านกูนะเนี่ย
โอ้ไม่เลิกจังหลักจังหวะ ตอนนี้
มึงรู้มึงมึงใช่ป่าวะ
ใครบอกว่าตอนแรกอะ
เอาไม่ใช่
โอ้โห
เพื่อนมึงตายต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวปลอม
เพื่อนตายแต่ละตาไปตีตัวปอก
ไอ้เคียวไปเก็บเลือดเดี๋ยวมึงได้ตาย
เพื่อนแม่ง เพื่อนแม่งตายต่อหน้าต่อตาไปตีตัวปลอม
กูไม่วันตายแล้วกูมีอันติ กูไม่กลัว
อ้าว
อามทำไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหเจ็บจุงเบยคลิปกูตายเลย
อยากเอามันในป้อมมากแหละ
เอาป้อมมาเลย
มามาเคียวเข้ามากูไม่กลัว
อ่ะมาเอาก็ได้ <laughs> ก็ได้
ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรมึงมึงอยู่ได้สองวินะมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายห้าวิ
โอ้ยสัตว์ โอ้ยกูรอเล่น
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยรอด
โอ้ยเอาไม่โดน
เลื่อนเลยยี่สิบเก้า
เออ แม่
อื้อหือมึงนี่ตันกูโดนตลอดเลยนะเนี่ย
อู้อู้
โอ้โห
ใจจริงกูจะแฟดแล้วนะเว้ยกูเสียดายไม่เอา
ลาลาลา เอามึงเอาเลือดไม่ได้เหรอ
อ้าว กูจะจำขี้หน้ามึงไว้แล้วกูจะซัดมึงตายเลย
ไอ้เหี้ย อะไรหล่นหูฟังเก่าไอ้ดอก
โหแรงนะเว้ย
โอ้แม่งออกเกาะเวทมานี่หว่า
เอาเชี่ย
โอ้ย แรงเลย
โอ้โห กูไม่ตายกูหายตัวไปไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
แรงเลยมันอะมึง
เหรอหายตัวโอ้ตัวมึงนี่หายตัวได้โหดสัตว์เลย
หายตัว skill มึงนี่โหดเนาะ
ไอ้เหี้ย
อามทำไรอ่ะ
ทิบเบอร์มึง
โดนบอก
เอาทิบเบอร์มึงก็ได้
โดนนี่กูหาแตกอามบอก อาแบบแบบเนี้ย ลั่นเงี้ย
ทิบเบอร์อย่าเลงกู
อย่างแรง
What is come going on
อย่างโหดเลยโห
What is going on
อืมเอ๊ะเฮ้ยเย่
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวมาแป๊บ
นะกูนี่เริ่มแบบ
โอ้โห
โอ้ย
เริ่มรำคาญเคียๆแล้วนะกูเนี่ย บ่นหาอะไรหนาไม่รู้
ไอ้สัตว์มาใกล้ๆกูหน่อย
ก็ใครก็ได้ถุงเท้า
โอเคมาใกล้ๆกู
อุ้ย
ผูกปากนะกูไว้
โอ้โหโอ้โหพลอยฆ่าตัวจริงกูเหรอ
เมื่อกี้ไปนี่มา
กูหมั่นไส้น้าขนาดอยากนะแฮก
หมันไส้หมาเห่าชิบหายเฮีย
กูหมั่นไส้น้ามากกว่าหมั่นไส้หมาอีกอยากบอก
ฮะ
โอ้พลอยถ้าเมื่อกี้ธนูมึงโดนกูนี่กูเศร้าเลย
ก็กินตั้งแต่มื้อเที่ยงอ่ะ
เฮ้ย พวกมึงรีบกันนักเหรอ
โอ้
พวกเจ้าอย่าเอากันในป้อมสิมันอันตรายนะ
เอาจนได้ไว้พลอย
เล่นเล่นมากเล่นมาก เล่นมาก
พลอยระวังโดนทิมเบอร์อัดหน้านะ
โอ้โห ตีก็ได้ไม่เท่าไหร่วะ
เล่นใหญ่ใจใจต้องเย็น
เอออย่าอย่าอย่ามึงมึง
แต่พวกเราเล่นตัวเวททุกคนเลยนี่ว่ะ
เอ้ยมาดิเอาไปสอง skill อือ
อืมขอบใจ
แรง
กูให้มึงเลยนะเนี่ยให้ด้วยความรักและความหวังดี
เอาเชี่ย โอ้ป้อมตีโคตรเจ็บอะ
เอาเหรอ
เมื่อกี้
ไม่ถามกูเลยว่ากูอยากได้ไหมไอ้เหี้ยนี่สโลว์จังเลย
เพื่อรักและอยาก
กูไม่รู้แต่กูอยาก
เอาตี
เฮ้ย
ได้
เอาไหมตี ได้ข่าวว่าซ่าเมื่อกี้
กูอยู่ในป้อมเกิดก็ได้
อืมโอ้หมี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 
ตีผัดกันไอ้ปัดผัดกัน
หมีหมีเต็มหน้าเลย
นั่นแหละ ไอ้เชี่ยสวยงามสวยงาม
โอ้ยพ่อมึง
เฮ้ยปล่อยมันไปให้มันไอ้นี่มั่ง
พอ let it go โอ้พลอยมึงเอามึงจะเอาเออฮิวไหม
เฮ้ยเหลือนิดเดียว บอย
เห็นเลือดพลอยนี่อนาจใจ เมื่อกี้เหลือสิบกว่าเหรอ
เฮ้ยพลอยหนีแล้ว
โอ้โหมึงฮิวได้อย่างเยอะ
ก่อนที่เอชั่นมันจะ
ท่านมึงพุ่งไปสองสเต็ปเลยปับมึงทำอะไรเนี่ย
อุ้ยไม่พุ่ง
รอดอย่างสวยงามไหมฉัน
เฮ้ยเจ้าโอ้ช่างมันเถอะกูลืม
เออ
เอาไม่เอามาไม่มาเหรอครับ
เอ้ยป้อมจะ เอ้ยเน็กซันมึงจะแตกแล้วนะ
แตกนะเฮ้ยแตกนะไม่เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งเดี๋ยว
มันแตกแล้ว
เฮ้ยเจ้า
แตกแล้ว
ปุ้ง
แตกแล้วอ๋อ
ไว้ดี อีกรอบนี้ตัดขอแก้ตัว
จีจี อ่อนพอง เอาว่าคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะครับ
มาอีกรอบนี้ขอแก้ตัว
thank you.